สวัสดีนะครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปสั้นๆนะครับ เลือกตอนเกี่ยวกับ การทำแม่พิมพ์ยางพารานะครับ ก็มาว่ากันต่อเลยนะครับ พอเราทาไปได้ประมาณ 3-4 เที่ยวนะครับเราเห็นว่าโอเคมันเริ่มหนาแล้วเนี่ยเราก็เอาผ้าก๊อซมาตัดเป็นแผ่นๆนะผ้าก๊อซที่เป็นม้วนๆน่ะ เอามาตัดเป็นแผ่นๆแล้วก็วางนะครับ วางลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ใช้น้ำยางพาราเนี่ยครับทา ซับไป นะ แล้วเราก็ซ้อนไปเรื่อยๆนะฮะซ้อนให้มันทับ กันนะทับกันหน่อย ให้ชายของผ้าเนี่ย ซ้อนให้ชายของผ้าเนี่ยมันทับกับของเดิมนะฮะ ทำอย่างนี้ต่อไปจนเต็ม ตัวหุ่นนะเนี่ยทาไปเรื่อยๆหมดหลังจากที่ทายางจนครบ 6-7 เที่ยวแล้วเนี่ยก็รอ จน ยางแห้งประมาณ 72 ชั่วโมงหรือประมาณ 3 วันนะครับแห้งสนิทเนี่ยมันจะไปออกเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับสีเหลืองๆอ่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาแบ่งพิมพ์เลยนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ครอบนะครับเรียกภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือพิมพ์ครอบเราก็แบ่งนะครับ แบ่งโดยการใช้อาจจะใช้ ใครมีปากกาพวก เมจิกพวกปากกา เคมีนะฮะก็คือ ได้เลย แบ่งสองข้างให้เท่ากันนะฮะ ดูอ่ะสองข้างให้เท่ากันนะ มันเยื้องหน่อยก็ได้นะ จะได้มันขบกันหน่อย ก็ผสมปูนนะครับพอได้กั้นแม่พิมพ์หมดแล้วนะ ก็ผสมปูนหน่อยนะครับ อย่าผสมเป็นน้ำ เพราะเราไม่ได้เทนะเราทำแค่บล็อกแม่พิมพ์เนาะ ก็ผสมให้ เยิ้มๆหน่อย ใช้ใยมะพร้าวแบบนี้นะครับเอามา แช่น้ำครับเป็นวัสดุธรรมชาตินะครับหาซื้อก็ไม่ยากนะใน Shopee อะไรก็มีขายนะครับ Lazada Shopee มีขายหมดนะส่งถึงบ้านเลย แล้วพวกนี้วัสดุพวกนี้มันไม่อันตรายนะครับ เป็นวัสดุธรรมชาตินะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแปะเพื่ออะไรครับเพื่อให้ ปูนพลาสเตอร์บล็อกแม่พิมพ์ของปูนพลาสเตอร์เนี่ยมันมีความแข็งแรงนะฮะ ขึ้นมาเยอะเลยเวลาเอายางมะพร้าว มาชุบปูนนะครับแล้วก็ พอกลงไป ปะตามลงไปเนี่ยโอ้โห แข็งแรงครับแข็งแรงมาก ไอ้ใยมะพร้าวนะครับมาหุ้ม โดยการชุบนะชุบใยมะพร้าวเนี่ยมาชุบปูนพลาสเตอร์นะ แล้วก็หุ้ม พอปูนแห้งข้างนะแล้วก็แงะไอ้พิมพ์ที่เรากั้นตรงกลางเนี่ยออกนะ เอาสีมาทานะมาทาตรงข้างๆเนี่ยนะเสร็จแล้วเราก็ เอาไอ้วัสลีนน่ะทาตรงขอบนะ ทาที่เรากั้นไว้เนี่ยทาให้ทั่วหมดเลยนะห้ามลืมนะครับถ้าลืมก็คือเจ๊งเลยเพราะว่าเทเดี๋ยวเราต้องเทปูนอีกข้างใช่ไหมก่อนที่เราจะเทปูนอีกข้างนึงเนี่ยเพื่อทับไปเนี่ยเป็น2บล็อกแม่พิมพ์เนี่ยเราต้องเอาวัสลีนมาทา ขอบข้างที่เรา เอาดินเหนียวออกไปเนี่ยทาให้ลื่นเลยนะเอาให้แบบ เพราะพอทาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเทปูนเนี่ยปูนพอไปทับติดกันเนี่ยปูนติดปูนเนี่ยมันก็จะไม่ติดกันเพราะว่ามันมีวัสลีนกั้นอยู่ เนี่ยนะครับระหว่างที่ ปูนมันยังไม่แห้งเนี่ยใช้มีดคัตเตอร์นะฮะ แต่งให้มันเรียบร้อยขอบเถอะมันจะง่ายนะ ง่ายต่อการที่ จะเอาปูนพลาสเตอร์ออกนะครับเพราะว่ามันยังนุ่มอยู่ แต่งให้ขอบให้มันสวยๆงามหน่อยนะฮะ แล้วเราก็เอาสีนะครับที่เราเตรียมเอาไว้นะครับสีน้ำอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราสกัดเราจะได้รู้นะครับว่า มันอยู่ประมาณตรงไหนนะขอบของมัน นะครั้งแรกนั่นเอง เราทาสักหน่อยนะ พอนั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราทาวัสลีนทับอีกทีนะฮะให้มันแห้งก่อน แรกๆเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับตัวบล็อกนะแต่พอผ่านไปสักพักนึงอ่ะ ไอ้น้ำในปูนเนี่ยมันระเหยออกหมดเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเบาลงนะครับประกอบกับผมทำ ไม่ได้หนามากนะครับอยู่ประมาณนิ้วนึงอ่ะนะ แล้วก็มี ความหนาของตัวนี้ประมาณนิ้วนึงเพราะว่ามันมีกากมะพร้าวนะครับพอยิ่งแห้งเนี่ยมันจะยิ่งแข็งนะฮะแล้วถึงมันจะหักจะอะไรบ้างเนี่ยมันไม่ซีเรียสเลยเพราะมันจะยังไงก็ยังติดกันอยู่ด้วยว่ากากมะพร้าวเนี่ยมันเหนียวมากนะครับวัสดุธรรมชาติตัวเนี้ยอยากให้เพื่อนๆถ้าทำงานปูนปลาสเตอร์นะ หรือทำเป็นแม่พิมพ์แบบผมอย่างเงี้ยอยากให้ซื้อไว้นะครับซื้อเก็บติดบ้านไว้เป็นกระสอบเป็นอะไรก็ได้ซื้อไว้นะครับสั่งซื้อเอานะครับไอ้กากมะพร้าวเนี่ยแล้วเวลาเราจะก่อนที่เราจะทำงานเนี่ยเราก็เอาไปแช่น้ำนะครับแช่ให้มันแบบนุ่ม รับรองว่าใช้ดีมากครับ มันวัสดุที่ ผมว่า คนทำงานศิลปะเนี่ยใช้กันมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอันตรายอะไรด้วยนะ ปาดนะ ปาดตอนที่มันยังไม่แห้งสนิทนะ ปาดให้เห็น ตะเข็บนะครับ ระวังมีดด้วยนะ เนี่ยเห็นละ เห็นไหมฮะเห็นรอยตะเข็บไหมเนี่ย นะตะเข็บสีม่วงๆเนี่ย ที่เราแต้มสีไว้เราจะเห็นละ อันนี้เราก็มาขีดกับทำพิมพ์ครอบอีกอันเพื่อเวลาเราแกะออกมาเนี่ยเราจะได้วางบนพิมพ์ครอบอันนี้ไม่มันจะได้ไม่กระดุกกระดิกไปไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ทาวัสลีนนะครับทาให้หนาๆเลย มันจะได้ไม่ติดนะเวลาเราเทปูน ครอบลงไป ทาให้มันหนาๆหน่อยนะ พลาสติกเนี่ย รองบนนี้ทีวางบนนี้ที เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา ใยมะพร้าวนะครับชุบปูนปลาสเตอร์แล้วก็มาวาง ตามแนวที่ผมขีดเอาไว้เนี่ย นะ วางตามไว้ปึ๊บ โปะไปเรื่อย จนกระทั่งมันเป็น พิมพ์ตัวครอบมาอีกทีนะ ก็ปล่อยทิ้งไว้แห้ง1 วันนะครับ หลังจากที่ครอบตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมา เช้าขึ้นมาเราก็จะมาแกะนะครับ เดี๋ยวก็ ใช้ช้อนยางฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแตกจะหักอะไรเนาะ แค่กระแทกนะเดี๋ยวเขาก็หลุดเนี่ยหลุดเลยเห็นไหม ง่ายๆเลย เพราะอะไรครับที่มันหลุดง่ายเนี่ย เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ย คือผมใช้วัสลีนทาหนาๆนะ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือใช้ถุงรองเนี่ยถุงพวกนี้รอง ติดรองทีนึง มันก็ทำให้หลุดง่ายนะครับ อาจจะมีน้ำหนักหน่อยนะแต่พอนานๆเข้าเนี่ยปูนเนี่ยมันจะคายน้ำออกเรื่อยๆนะ ก็จะทำให้เบาลงเนาะ อันนี้เราก็เอา ตัวนี้ออกจากแม่พิมพ์แล้ว เคาะเคาะอย่างเงี้ยนะ เคาะหน่อยเคาะเพื่ออะไรเพื่อให้มันแบบ มันขยับนะฮะให้แม่พิมพ์มันขยับ เคาะไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะ นั่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ต้องมีพวกสิวนะฮะ งัดเข้าไปในตรงตะเข็บนะ ระวังจะโดนยางแล้วกันนะ ค่อยๆค่อยๆงัด นะ ใจเย็นๆนะค่อยๆงัดซ้ายงัดขวาออกนะ ออกแล้วเห็นไหม นะ ปึ๊บมาแล้ว นะออกแล้ว ค่อยๆแกะนะ แกะตัวยางเนี่ยออกมานะ ค่อยๆลงมา นะครับ เท่ากับว่า ไอ้ตัวเนี้ย โทษนะครับอธิบายให้ฟังอีกครั้งตัวเนี้ยที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ย ตอนแรกที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยเท่ากับว่าพอพลิกพอถอดมาแล้วมันก็ต้องอยู่ข้างล่างสุดถูกไหมจากบนสุดลงมาเป็นข้างล่างเพื่อเป็นตัวรองบล็อกนะ และที่ทำให้มันขยับได้พวกนี้ ที่บอกให้มันเป็นหลังเต่าเพราะว่าเวลาเราเทปูนน่ะลงไปบนยางอ่ะเราก็สามารถที่จะ ขยับซ้ายขยับขวาให้มันแบบกลิ้งได้นะกรอกได้นะ มันก็เราก็ไม่ต้องยกน้ำหนักก็จะเบาลง เดี๋ยวเราก็ใส่ ตัวนี้นะครับ ลองกลับไปที่เดิมเนาะ ใช่ไหมจะเป็นข้างไหนนี้ กลับลองเหมือนเดิมนะ แล้วเราก็ ใส่ปุ๊บเข้าไป ก็จบ นะ ให้มันเข้านะ เนี่ย ให้มันเข้าทุกซอกทุกมุมอ่ะนะ ค่อยปาดไปนะครับใครถนัด แบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะฮะ ปาดไปบางๆ ไว้สักพักใหญ่นะครับเนี่ย ความร้อนมันก็ ผ่านไปเป็น สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงนะ ความร้อนมันก็จะนั่นลงแล้ว ไม่ร้อนเหมือนตอนแรก เดี๋ยวเราลองแกะกันนะครับวิธีการแกะก็ ไม่ยากนะฮะ ไม่ต้องไปยกอะไรเนาะ ใช้เอียงเอานะฮะเนี่ยเอียงคว่ำเอานะ เอียง นะแล้ว ก็ดึงออกมาฮะ ค่อยๆค่อยๆเคาะไป เย็นๆนะค่อยๆเคาะ ออกแล้วนะ โอเคนะครับ ค่อยๆค่อยๆนะ อย่ารีบกระชากออก บางทีอาจจะมีเศษบางอย่างติด นะ โอเคนะ ต้อง ใจเย็นๆนะครับการผสมปูนการอะไรก็แล้วแต่ ต้องค่อยๆนะไปตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับผสมแรกๆเนี่ย ให้เป็นเหลวๆนะครับแล้วก็ น้ำเยอะหน่อยนะแล้วก็สะบัดสะบัดไปให้ทั่วแม่พิมพ์นะ พอขั้นที่สองก็ปูนเยอะหน่อยนะครับแล้วเนี่ยงานออกมาเห็นไหมจะไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไรเลย ยังไงก็ถ้าเกิดดูเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกชอบใจก็ขอฝากกด ติดตามถูกใจให้กับช่องเจี๊ยบนายช่างปั้นงานด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ